สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝาก ในวันนี้ก็มีความหมายไพ่มาฝากอีกแล้วนะคะสำหรับใน playlist นะคะที่ทำอยู่ก็คือ 78 ใบคนรักเก่าจะกลับมาหรือเปล่า วันนี้นะคะก็จะเป็นไพ่8ไม้เนาะ จะเห็นหน้าไพ่ก็หวือหวานิดนึง ซึ่งแน่นอนในไพ่8ไม้นี่นะคะ ก็เอกสารที่ใช้ประกอบในการบรรยายก็จะเป็นไพ่โรแมนติกทารอตนะคะ ก็ยังต่อเนื่องกันไปนะคะ จะได้เห็นรูปหน้าไพ่ด้วยจนกว่าจะจบ 78 ใบนะคะ ในวันนี้นะคะก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนเปิดไพ่นะคะ เปิดไพ่แล้วได้ไพ่8ไม้ถามว่าคนรักเก่าจะกลับมาไหมแน่นอนกลับมา แต่กลับมาแล้วหวังอะไรล่ะ ดูรูปก็พอจะรู้ใช่ไหมคะ คือก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดเขากลับมานั่นก็แน่นอนว่าจุดประสงค์แรกของเขาเลยอ่ะ มันก็ต้องเป็นในเรื่องของเพศสัมพันธ์ ดังนั้นถ้าเกิดน้องๆคนไหนก็แล้วแต่เรามีความรู้สึกว่ารักเขามาก อยากได้เขากลับมา และอยากได้เขากลับมาแบบยั่งยืน ไม่ใช่กลับมาแล้วก็พอมามีอะไรเสร็จกันแผลบๆแล้วก็ไป ต้องถามตัวเองอย่างนี้นะคะ ว่าเราต้องการแบบชั่วครั้งชั่วคราวหรือว่ายั่งยืน ถ้ายั่งยืนเขากลับมาเราคุยถามกันก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปยอมเขาก่อนว่าเขากลับมาแล้วเขาก็มาเล่าหรือขอเรื่องนี้นะคะ แล้วเราก็รีบให้ ถ้ารีบให้แล้วเขาหายไปน้องๆเองก็อาจจะเสียใจได้ ดังนั้น ถามใจตัวเองก่อนว่า เราอยากให้เขากลับมาไหม อยากให้เขากลับมาเพราะอะไรนะคะ หรือไม่เอาง่ายๆไม่ต้องถามตัวเองก็ได้ถามเขาก็ได้นี่เธอกลับมาเพราะอะไรกลับมาเป็นเพราะอยากคืนดีแบบซีเรียสกับฉันจริงๆหรือเปล่า หรือเธอกลับมาเป็นเพราะว่าเธอหวังแค่เรื่องตรงนั้น ถ้าหวังแค่เรื่องตรงนั้นฉันซีเรียสฉันอยากจะแต่งงานมีลูก ถ้าเธอมาด้วยเรื่องตรงนี้ก็ไม่ต้องมา ถามแบบนี้ก็ได้นะคะ ไม่ต้องถามใจตัวเองก็ได้ถามเขาเลยง่ายดีนะคะ ถ้าเกิดว่า เขาอ้ำอึ้งแล้วก็ไม่มีคำตอบให้ประมาณว่าแบบขอกลับมาก่อนดูกันก่อนว่ายังไง อันนี้ก็คือแสดงว่าก็ไม่ได้มีใจกลับมาจริง เพราะถ้าเกิดคนมีใจกลับมาจริงเขาก็ต้องไม่ถามนะว่าแบบ แบบอยากจะรู้ไปทำไมหรืออะไรประเภทนี้นะอยากจะรู้ไปทำไมล่ะกลับมาก็น่าจะบอกน่าจะทราบอยู่แล้ว อันนี้ไม่ใช่นะคะ เราต้องเอาคำตอบที่แน่ชัดนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่ในหน้าไพ่เนี่ยกลับมาประเด็นแรกเลยนะคะ ก็หวังในเรื่องของเพศสัมพันธ์ ดังนั้นเนี่ยมันมีหลายประเด็นในเรื่องเกี่ยวกับการกลับมาด้วยเรื่องเพศสัมพันธ์หนึ่งก็คือแบบเขาอาจจะเหงาไม่มีใครแล้วก็อยากจะมามีเพศสัมพันธ์กับเราหรือสองเขาอาจจะไปมีใครแล้วก็ได้แล้วเข้ากันไม่ได้ในเรื่องเพศสัมพันธ์เลยย้อนกลับมาหาเราอีก ดังนั้นต้องสอบถามเขาให้แน่นอนเลยว่ากลับมาด้วยเรื่องอะไรนะคะ เราจะได้ไม่เสียเวลาของเรา ทีนี้ถ้าเกิดว่าไพ่หัวกลับล่ะ ถ้าไพ่หัวกลับ8ไม้หัวกลับนี่ไม่แนะนำเลยว่าให้กลับไปคบนะคะ เป็นเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เขามาเนี่ยแสดงว่า มาด้วยเรื่องเพศสัมพันธ์จริงๆ คือหน้าไพ่หัวตั้งมันก็อาจจะสุ่มเสี่ยงใช่ไหมบางทีถามหรือมีไพ่อะไรที่แบบ เป็นไพ่ความหมายดีๆมาประกบติดอ่ะมันก็พอโอเคแต่ถ้าหัวกลับนี่ต้องบอกเลยว่าเจ้าชู้มาแล้วก็ไปอย่างรวดเร็วนะคะมาเร็วเคลมเร็วไปเร็วนะคะดังนั้นไพ่หัวกลับไม่นิยมให้ ไม่ใช่ว่าไม่นิยมพูดผิดพี่กระติ๊บก็ต้องบอกว่าไม่เชียร์ให้กลับไปคบกันเป็นเพราะว่า มันเสียเวลาแล้วในบางคนถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องดราม่ากว่านั้นก็คือหมายถึงว่าเขาเข้ามาเป็นเพราะว่าเขาก็อยากได้ข้อมูลความลับอะไรบางอย่างจากเราถ้าเกิดในกรณีทำงานด้วยกันหรือทำธุรกิจคล้ายๆกันก็คือกลายเป็นว่ามาสืบข้อมูลเรื่องของการงานด้วยอันนั้นจะยิ่งเฮิร์ตใหญ่เลยนะคะเอาละค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับความหมายไพ่78ใบคนรักเก่าจะกลับมาหรือเปล่านะคะหวังว่าวันนี้ก็คงได้ความรู้กันไปนะคะน้องๆคนไหนนะคะที่ชอบการเรียนไพ่ออนไลน์นะคะแล้วก็ชอบฟังเรื่องของความหมายไพ่ในแต่ละเรื่องราวนะคะที่พี่กระติ๊บจะทยอยลงให้เนี่ยน้องๆก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กระติ๊บได้นะคะที่ Channel kratibnoi trendytarot นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ